ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากกับสิ่งที่ทำไป เหนื่อยไหมเหนื่อยมากเช่นเดียวกันภาพรวมชื่นใจคนดูเยอะ แล้วก็ทั่วโลกก็ชื่นชม มีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยในฐานะอ่า Thailand Host Country ครับ
พี่ณวัฒน์เอาความสำเร็จวันนี้ก่อนค่ะ ในที่สุดก็ทำได้อย่างแบบ
อ่า ถ้าพูดถึงเรื่องความถูกใจในการทำ
ตั้งใจ
production ผมว่าอ่าคนคนดูน่าจะชอบ
อืม
แล้วเราก็เก็บกลิ่นอายของคำว่า Universe ให้มันมีชีวิตต่อเนื่อง แล้วก็การแสดงหรือการ blocking บนเวที พร้อมทั้ง ซี จี แสงสีเสียง moment เนี่ย ผมว่าผมพยายามกลั่นกรองออกมาให้มันเป็นรสนิยมที่ทุกคนรอคอย
ค่ะ
ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากกับสิ่งที่ทำไป เหนื่อยไหมเหนื่อยมากเช่นเดียวกัน ตลอด ยี่สิบ วันเต็มๆ ยี่สิบเอ็ด วัน ไม่มีวันไหนที่ไม่เหนื่อย เหนื่อยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจพอสมควรนะแต่มันก็ผ่านพ้นไปมันเป็นอีกหนึ่งบทเรียนชีวิตที่ทำให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจโลกมากขึ้น ในสิ่งที่เราต้องพัฒนากันต่อไปครับ
เห็นแล้วชื่นใจเลยใช่ไหมคะ
ก็ภาพรวมชื่นใจคนดูเยอะ แล้วก็ทั่วโลกก็ชื่นชม ก็ต้องขอบคุณทั้งโลกด้วยนะฮะที่แบบชื่นชม ส่วนมีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยในฐานะอ่า Thailand Host Country ครับรองอันดับหนึ่งอีกแล้ว <laughs> นะฮะก็ไม่เป็นไรก็ฝึกกันเต็มความสามารถแล้วนะฮะแล้วก็คิดว่าน้องก็ทำผลงานเป็นที่ประจักษ์กับทุกๆคนนะฮะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะฮะสื่อนอกหรือคนต่างประเทศก็ชอบน้องอยู่เยอะมากนะฮะซึ่งเราก็ต้องยอมรับผลการตัดสินไม่ว่าผลการตัดสินมันจะรู้สึกอย่างไร ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะเราก็เคารพผลการตัดสิน ซึ่งมันก็ออกมาแล้วชัดเจนว่าน้องได้รองอันดับหนึ่งสำหรับผมน้องไม่มีพลาดครับนะฮะเป็นเป็นไปตามข้อทำไปตามข้อแนะนำแล้วก็เส้นเรื่องในการที่จะต้องเดินต่อไปจนถึงรอบห้าคนนะฮะแต่ว่าคนอื่นอาจจะมีอะไรที่เหนือกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราไม่ได้รองหนึ่งเพราะเราพลาดนะฮะ
แล้วแล้วสิ่งที่ทำให้น้องพาสายสะพายไทยแลนด์มาถึงรองหนึ่งคืออะไรคะคุณวัด
ก็แน่นอนความชัดเจนนะครับ คือหนึ่งการพัฒนาตัวเอง การมีชีวิตของตัวเองที่จริงๆบนเวทีนะลดการทำการประกวดลงให้เหลือเป็นชีวิตที่ดีขึ้น ให้เป็นเรียวมากขึ้นบนเวที ลดความประมาทใดๆทั้งทั้งสิ้นที่น้องจะประมาทในสมัยก่อน ก็เลือนหายไปหมดทั้งสิ้น แล้วก็น้องเรียงลำดับในการตอบคำถามดีนะฮะแล้วก็มีการไปตามข้อแนะนำอย่างเช่น ชุดว่ายน้ำก็แนะนำไม่ให้หมุนนะฮะก็ไปตามข้อแนะนำนะทุกอย่างไปตามข้อกำหนดค่อนข้างชัดเจน การตอบมีสมาธิ มีโอลา มีทุกอย่างครบถ้วนทุก step แล้ว เราน้องทำได้ดีที่สุดในฐานะที่เราเองก็เป็นคนดูแลด้วยนะครับ แล้วก็ทีมเราก็ดูแลด้วยครับผม
จริงๆก่อนตัดสินพี่ณวัฒน์มองว่าน้องน่าจะ
โอ้
อยู่จุดไหนคะ เอาใจพี่ณวัฒน์เลย
อ่ะ คือ ผมมั่นใจอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ครั้งที่สัมภาษณ์ห้าต้องมีสามต้องมีนะฮะอ่าห้าต้องมีสามต้องมีเพราะเชื่อในการที่อยู่ด้วยกันยี่สิบวันเนี่ยมีความรู้สึกว่า ทำยังไงให้เป็นหนึ่งในเอเชียที่เคยบอกไปน้องก็น่าจะเป็นหนึ่งในเอเชียอยู่แล้วความรู้สึกนะฮะณตอนนี้ณณณตอนก่อนประกวดเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งในเอเชียก็ควรจะเข้าไปลึกถึงห้าหรือสามอันนี้เป็น automatic อยู่แล้วที่เราสามารถคาดคะเนได้ซึ่งน้องก็เป็นหนึ่งจริงๆเพราะว่าเข้าไปสองมีฟิลิปปินส์ด้วย
ค่ะ
ฟิลิปปินส์เขาก็ไปรองสามก็เลยเหลือสามคนสุดท้าย พอสามคนสุดท้ายเวเนซุเอลาไปก่อนก็ เราก็ในในฐานะเป็นคนไทยเนาะเราก็ต้องเชียร์เชียร์ไทย <laughs> แล้วก็มันก็มันก็มันก็ต้องยอมรับนะฮะว่าน้องทำได้จนเรารู้สึกว่า มันใช่
อืม
นะแต่ผลลัพธ์มันไม่ใช่เราก็ยอมรับในผลลัพธ์สำหรับผมผมขอแสดงความเคารพกับผลการตัดสินแล้วก็ ไม่อยากให้เกิดปัญหาใดๆกับตัวผมและองค์กร